ชื่อพวง นามสกุลบุญมา บ้านคลองนางาม จังหวัดสระแก้ว ทรมาน เวลาไปขี้ไปเยี่ยว มันก็ได้คลานเข้าห้องน้ำพู้นแหล้ว มันปวด ก็ลางเทื่อก็เอากระโถนมานั่ง แล้วก็คลานเข้าไปในห้องน้ำ บัดนี้ก็คลานออกมาซั่นตั๊ว ก็มานั่ง ก็เคี้ยวหมากเคี้ยวหยังไปซั่นแหล้ว บาดนี้ก็เบิ่งโทรทัศน์ไปนำ ปวดแฮง ปวดไส ไปไสบ่ได้ล่ะ มันปวดแฮง กินข้าวก็บ่ได้เด้ล่ะ มันก็เมื่อย มันก็หยังแล้วเนาะ คนกินข้าวบ่ได้ โอ้ เดี๋ยวนี้ไคแน่อยู่ กินได้อยู่ นอนก็หลับ เบิ่งโทรทัศน์ บัดทีนี้ก็เบิ่งหลายมื้อต่อหลายมื้อแล้วล่ะ เอ๊ะ มันคือจั่งเข้าในอันพยาธิกูแท้เนาะสู ว่าซั่น กูสิเฮ็ดจั่งใด กูสิมีเงินซื้อ บัดนี้ก็โทรไปหาลุง มึงไปเอาเงินมาให้กูแหน่ กูสิซื้อกินเบิ่ง คือมันสิดีแท้ เขาเพิ่นว่าดีทุกคน กูก็สิลองเบิ่งว่าซั่น ก็เอามาลองเบิ่ง มันก็ไคอยู่ มันก็ไคแน่อยู่ นำเนื้อนำโต นำหัวนำหางนี่ล่ะ มันก็บ่อนใดมันก็ไคอยู่ เบิดทุกสิ่งทุกอย่างล่ะ ยังอยู่ตรงหัวเข่านี่ล่ะ ก็ซื้อกินไปเรื่อยๆ อยู่ มันเหลืออยู่หน่อยหนึ่ง ก็ค่อยกินไปเรื่อยๆ แต่บ้านหลังนี้เพิ่นก็กินก่อน แล้วเพิ่นจะมาบอกแม่ แม่ก็กินต่อไปเลย พอได้ข่าวเขามาบอกว่าช่อง 83 นั่นน่ะ อา ว่าซั่น ว่าเบิ่งแหน่เป็นหยัง ว่าซั่น เกศเพชรเด้ ว่าซั่น แล้วก็ว่าข้อยเห็นเขาเปิดโทรทัศน์เบิ่ง เขาว่าคือดีแท้อา ว่าซั่น ว่าข้อยก็ซื้อมาให้แฟนข้อยก็กินอยู่ตั๊ว ว่าซั่น กินเบิดหลายปานใดแล้วว่า ก็เลยได้ใจความเขา เขามาบอกให้เปิด ก็เลยเปิดเบิ่งตั้งแต่พุ้นมา ก็เขาก็บอก บัดนี้เฮ็ดจั่งใดกูสิมีเงินซื้อกินน้อ โทรไปหาลุงมึงเนี่ยไปลูกหลา ว่าซั่น ให้เขาเอาเงินมาให้แม่ซื้อเกศเพชรกินแหน่ ก็กินมาแต่พุ้นล่ะ ไปซื้อน่ะก็เอามาเทื่อหนึ่งก็ห้ากล่อง เทื่อหนึ่งก็ 10 กล่อง เอามา เขาเอามา เอามางวดนี้ยังกินบ่ทันเบิดน่ะ เขาก็มาเอาไปกล่องหนึ่ง แล้วแม่ก็ได้กินสี่กล่อง เอามาห้ากล่องกับอันเซเว่นดีสี่แพ็ค แล้วก็อันเกศเพชรห้ากล่อง เอามางวดนี้ยังบ่ทันเบิดนี่